สาม
จากกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้อง FC เนาะจ้ะเนาะมื้อนี้เจ๊ตู่ได้เดินทางมาทางวัด
ทองทิพย์ฝาบาท สี่ทองแดง ห้า
เขาเจ้ามีการมีงานกันพี่น้อง
ชนวน หก
กะ
แม่ละข้างเก่า ละ ว่าท่านพัฒนาดึงพลังไทย
รถก็ซะแม่นหลายคักพี่น้องเอ้ยเจ๊ตู่ย่างมาเป็นกิโลแล้ว
แต่ว่าท่านมีถนนไทย ละครั้งนี้
มีพญานาคใหญ่พร้อมเนาะค่ะเนาะ
ได้มาเหลืออยู่พอสองฝ่ามือ
จ้ะ
ก็เลยเอาไปให้โรงงาน
ว้าดเดี๋ยวเบิ่งแน่พี่น้อง
เพิ่นรอเป็นละครับ
สมงามคักงามแน่แท้เดี๋ยวเบิ่งแน่
รอเป็น รอเป็นพระรอเป็นเหรียญรุ่นนี้
ว้ายองค์ปู่องค์ย่าพี่น้องแล้วเบิ่ง
เหลือจากรอพระพุทธรูปเหลือจากรอตัวเนี้ยเหลืออยู่ไว้ตัวสองฝ่ามือ
พูดอะ
ก็เลยมารอหุ่นรูปเหมือน โดยมีคุณภาดลคุณสันติพัฒน์พร้อมคณะทีมงานเพื่อนฝูงคนกรุงเทพเป็นประธานในการหลอมรอ
คนก็หลายค่ะ
หุ่นรูปเหมือนเพื่อให้ญาติโยมได้บูชาไปไว้กราบไหว้หรือว่าไปไว้เป็นจองแล้วก็เอาได้มื้อนี้
เอามื้อนี้มีกลองยาวนำตัวนี้
ผู้ที่ยังมาท่านหูท่านเห็นก็เอาได้มื้อนี้คือกัน แต่ให้เป็นระเบียบคนว่า นั่นล่ะดังนั้นวัตถุมงคลเหล่านี้เอาลูกมา ลูกจิตลูกเสกของบ้าน อันผู้ใดผู้ขาผู้มีเงินหลาย อันนี้ให้บูชา600ผู้ใด
เพิ่นเป็นงานอีหยังคะ
ไว้ร้านค้า ไว้ร้านไว้บริษัทไว้ออฟฟิศหม่องนับเงินนับคำ นับเงินนับคำอหย่างต่างๆนี่แหละเก็บไว้ ให้เอาไปไว้ อันนี้ไว้ใช้ก็ได้เดี๋ยวไปไว้แค่คอกหมูคอกหมูไปไว้คอกหมูนั่น เพราะฉะนั้นแล้วนี่ก็บูชา600คือกันมีอยู่10อย่างละ10ภาคเท่านั้น พ่อให้ผีย่านได้ว่าซั่น ผู้ใดบ่ได้มาวัดมายากลำบากได้ลูก300นี่คือลูก300เคลือบแล้วก็ใส่กรอบหอยเลยก็ได้เพราะว่าเคลือบปิดแล้วเพื่อผู้ใดอยากได้งามกว่านี้เอาไปใส่กรอบเอา บ่มีเงินใส่กรอบให้ไปใส่กรอบเอา เนี่ยดังนั้นมื้อนี้ก็ที่มอบให้เจ้าภาพทุกคนว่าเจ้าภาพก็หลายมีอยู่15 16เจ้าภาพ ที่ลืมขออภัยหลายๆพอลูกน้องก็เบอร์ว่าเป็นหูเป็นตาแทนได้ที่ลืมที่สุดก็คือร่างที่นอนในหัวใจที่สุดเลยผู้บริหารในบุญน้ำกัน
น้องบ่เตือน
เพราะฉะนั้นแล้วที่เอิ้นเจ้าภาพเขาเอาตะวันเด้อที่ออกแก่งานรู้ความสงบ เอาเรื่องท่อน
ครับ
บุญกฐินเนาะค่ะเนาะจ้าพี่น้อง FC ค่ะ
ครับเดี๋ยวขออนุญาตเตรียมอุปกรณ์สักหน่อยนะพี่น้องเด้อ ครับ นะ ครับขอเรียนเชิญท่านแรกครับคุณอนุชาคุณเพ็ญศรีใจเย็น กับขอบครอบครัวครับเชิญครับ คุณเพ็ญศรีใจเย็นครับ อยู่ครับ กลับมากลับมา คุณอนุชาคุณเพ็ญศรีใจเย็น ครับพระ เตรียมครับเตรียม
ตอนนี้ได้เท่าใดอยู่จ้ะ แม่เพิ่นแจ้งยอดกฐินแล้วไปแม่ เท่าใดจ้ะ จักแสนแม่ 4-5 แสน ยังบ่ทันเป็นทางการบ่ โอ้ค่ะ พี่น้อง FC ค่ะ ยังไม่เป็นทางการค่ะ รอฟังเบิ่งอีกจักหน่อยก่อนเนาะค่ะเนาะ จ้ะ ยอดกฐิน เป็นงานบุญกฐินเนาะค่ะ พี่น้องค่ะจ้ะ คนหลายหลายหาหม่องสิจอดรถก็บ่มีจ้ะ เจ๊ตู่ได้จอดไว้ไกลๆ พุ่น
ขออภัยครับ
เดี๋ยวแจ้งยอดกฐินให้ฟังอีกเทื่อนึงเด้อค่ะเด้อ
แวะพิง
มีการว่าแจกพระพร้อมแม่นบ่จ้ะ
มีแจกพระนะคะ 200 องค์ค่ะ
ขี้ดอก
ค่ะ 200 องค์ โอ้ บ่เป็นตาได้นำเพิ่นดอก เบิ่งคนเนี่ยเป็นพันเอาโลด
โอ้
เออ ก็ว่าแน่ทอด 200 องค์ว่านะ บางคนเป็น
ที่นอน
จำยอดกฐินได้บ่จ้าเพิ่นแจ้งยอดกฐิน
ต่อไป โรงงานที่นอน SPT ครับ
720,000
โรงงานที่นอน SPT
โอ้ 720,000 บาท นี่คือบ่ทันได้ลงโต 720,000 บาท โอ้ ลงโตก็สิอยู่วางล้านกว่านี่ล่ะนะ
สุระ
ยังนับอยู่
แม่ร้านให้หนูด้วยเด้อค่ะ
720,000
คุณยายสดชื่นชัยสุระ
บาท สำพ่อคนหลายล่ะพี่น้อง เพิ่นสิแจกวัตถุมงคลจ้าพี่น้องคะจ้า
เรียนเชิญต่อไปครับ คุณธนากรเวียงอินทร์
ยอดกฐิน 720,000 บาทจ้าพี่น้อง ยังบ่ทันได้อยู่โตเด้อค่ะเด้อ 720,000 บาท
แม่เพิงนนทภาครับ